โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา ดูเทคนิคที่ใช้ ในการขยายขอบนะครับในการขยายขอบเช่นเราสร้างเส้นที่เป็นลูปนะครับ แล้วก็เราต้องการขยายขอบนะครับออกมาเป็นขอบตา นะครับโอเคหลังจากเปิด Blender เสร็จนะครับก็กด X ลบตัวเดิมนะครับ กด Shift A นะครับเลือก Mesh แล้วก็เลือก Plane นะครับเพิ่มวัตถุเข้าไป นะครับกด Tab เพื่อเข้าสู่ Edit Mode เราก็จะลบวัตถุเดิมนะครับ กด X นะครับเลือกลบ Face นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะคลิกนะครับ อ่าโอเคก่อนจะคลิกเราเปลี่ยนมุมมองนะครับ กดหนึ่งเป็นมุมมองแบบ front นะครับกดห้านะครับเป็นแบบ orthogonal นะครับเพื่อให้เป็น มุมมองที่ทำให้แก้ไขง่ายขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นมุมมองในพวกขอบตา นะครับมุมมองที่อยู่ในด้านหน้าพวกนี้ง่าย หลังจากนั้นกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้กด ปุ่มซ้ายของเมาส์นะครับหรือ left click นะครับจะได้ได้จุดขึ้นมาตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะขยายจุดตัวนี้จนกระทั่งเป็นกลายเป็นลูปนะครับหรือเป็นเส้นล้อมรอบ นะครับกด E นะครับหรือ extrude นะครับ เราก็จะ สร้างเป็นเส้นล้อมรอบทีนี้สมสมมติเป็นเส้น ล้อมรอบขอบตา กด E นะครับไปเรื่อยๆ นะครับจนกระทั่ง ลากมาชิดกลายเป็นเส้นลูปนะ ขั้นตอนถัดมาคือการเลือกเส้นนะที่เป็นลูปนะวิธีหนึ่งก็คือกดปุ่ม Alternate ค้างไว้แล้วก็เลือก คลิกขวา นะครับกลายตัวนี้จะเลือกล้อมรอบเสร็จครับในการขยายเส้นมีวิธีการง่ายๆคือ เราก็ใช้กด E ตามด้วย S นะครับแล้วก็ค่อยลากลากกดปุ่มคลิกขวาลากออกนะครับวนไปเรื่อยๆ นะครับกด E นะครับกด S นะครับ กด E แล้วก็ S นะครับต้องกดโดยเร็วนะครับ แล้วก็ค่อยลากเส้นออกนะครับ กด E กด S นะเราจะได้เส้นนะครับกด E นะครับกด S โอเคครับ E อ่า E กด S นะครับโอเคนะครับทีนี้ เราก็ได้เส้นที่เป็นมุมมองของเส้นขอบตา ถ้าจะกลับมุมมองเดิมก็กดหนึ่งนะครับทีนี้เราสามารถ แก้ไขนะครับได้นะเช่นคลิกขวาที่จุดนะครับจากนั้นเราสามารถ ลากเส้น นะครับออกมาได้กรณีนี้จะเป็นเส้นที่ซ้ำนะครับเราสามารถลบพวกนี้ได้ นะครับ โดยกด B ก็คือเราจะเลือกเป็น แบบบล็อกหรือเลือกเป็นกล่องนะครับเราเลือกทั้งหมด W นะครับแล้วก็ remove double นะครับเลือกตัวที่ซ้ำออกไป